สวัสดีครับ คนต่อไปไอ้หัวแดง ผมลืมชื่อมันชื่อหาเลยวะ สิทธิ์อะไรวะ สิทธิ์เป ดังแตก ดังแตกอะครับคุณผู้ชม ผมหน้าแตก การอาบน้ำเย็นไม่ใช่ทางเลือก น้ำเย็นไม่ใช่เรื่องที่ดี สวัสดีกบบ้อง กบบ้องทั้งหลาย2 รุม 1ว่ะ เตรียมตัวไว้วัยรุ่น นี่คือของจริง พลังดาบอัศนี ดาบพิฆาต ดาบฟันหัวกระบาล ฟันหัวกระบาล อะไรครับพี่ ลุกขึ้นมา ระเบิดพลังไนโตร สวย อีไง เอาอะไรวะ ลูกอม ลูกอม ส้ม ส้มต่างหากแล้ว ส้ม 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 ส้มอร่อยดี มีพลัง อุ้ย ไอ้ทามะ เอาไอ้ทามะ มึงไม่ใช่พวกเดียวกับกูหรอกเหรอเนี่ย มึงไม่ใช่เพียว เราไม่ใช่พวกเดียวกันหรอกเหรอเนี่ย ไอ้เวรเอ้ย อะไรวะ เคโรโร เอาระเบิดไปกิน นี่ ปืนบาซูก้าทศวรรษ เอา ตำรวจอวกาศ ตำรวจอวกาศเยียบัน ปลดปล่อยเต็มพิกัด ไดนามิก นี่ไง บาทูก้าทศวรรษ ยิง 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 ของหมด ของหมดก็โยนทิ้ง ปืนแคนนอน อุ้ย เฮีย อุ้ย เอาไปกิน อีโตเซเซอร์ เฮ้ย เอาไปกิน แย่แล้วสิ แย่แล้ว แย่แล้ว ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆเนี่ย ปืนใหญ่โอเมก้า ตำรวจอวกาศเกียร์บัน มันเสียเวลาแล้ว โอ้ย ทามะ เอ้ย หลบเร็ว สวย เป็นยังไงล่ะ อย่าให้พี่ต้องเอาจริง <laughs> เฮ้ย หน้าทำไมหน้าตาเป็นอย่างนั้นวะ หน้าตามันดุจังวะ ไอ้กบสีแดงเนี่ย อีโมจิ ดีไอ้มัน ฮากายนิมัต สิโทเคโร อ้าว ว้าวสาวสวย สาวสวยที่เป็นทอม ไม่น่าเป็นทอมเลยไหมในเรื่องโอ้ให้ตายสิ ไม่เซิงว่าชอมไม่เซิงว่าซอมไม่เซิงว่าทอมนะครับ ไม่เซิงว่าซอม <laughs> โอ้ นางก่อแก่กับนัตสึมินะ นางก่อแก่กับนัตสึมิเกินไป เฮ้ยมันปล่อยอันติ ปล่อยมาก็ปล่อยกลับ Dynamic Extreme ย่า ปืนใหญ่โอเมก้าอุ้ยไอเซตแปด มึงลุมกูเหรอเนี่ย มึงกล้าลุมกูเหรอลุมกูเหรอ ลุมกูทำไม กูไปฆ่ามึงยังไงทำไมถึงลุมกู Dynamic Extreme โอ้ยเฮียมันกันได้ มึงกันได้มันโอเวอร์กันไหมล่ะ ใจเย็นใจเย็นกัปตันอเมริกา ไอ้ไงไอ้ไงอีโตเฟเฟอร์ ย่า อีเด็กเฮียมึงตีกูทำไม Dynamic Extreme โยโย่ปืนใหญ่ทศวรรษ สวัสดีครับท่านสมาชิก นี่ไง Dynamic Extreme ตำรวจอวกาศ มึงเปลี่ยนสถานที่ทำไม เอาของมาเอาของมาดิเอาไปกินไอ้ไงสัตว์ Dynamic Full Dash อะไรวะเนี่ย สวัสดีครับท่านสมายิงเลย มันหลบได้แล้ววะเนี่ยนี่ไงหลบได้แล้วหลบได้แล้ว มึงหลบได้แล้วมึงเก่งแล้วไอ้ห่า นี่ไง เอาไฟ LED เฮีย เล่นเฮียอะไรเนี่ย โอ้ยอีดอกทองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะระเบิดแล้วโอ้ยเฮียมันหลบได้ โอ้ยอีเด็ก ตำรวจอวกาศมาอีกแล้ว Dynamic Extreme Dynamic Base Brothers อียะ จะไปไหนอีดอกทอง อุ้ยอีเหี้ยนี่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  อะไรวะอะไรวะ อีโตเฟเฟอร์ อีเด็กเฮียนี่เฮ้ยมันจะไปไหนเอ้ย จะไปไหนตายซะ ดื้อด้าน มันดื้อด้าน เลดไฟ วู้ ได้ไงมา ด่านหิมะ ด่านหิมะครับพระเจ้า นี่มันของโปรดเลย นี่มันของโปรด ของโปรดที่ไม่ใช่เกลือ ฟากใช้ได้นี่หว่า ปีด เอาละนะ สวัสดีครับท่านสมาชิก สบายดีหรือเปล่า Dynamic Excel สวย นัสมิจัง โอ้ยทำไมมันแหลกวะไอ้ด่านนี้ เลเวนอา เฮ้ยหิมะหิมะไอ้เหี้ยหิมะหิมะหิมะ โอ้ยอีสัตว์อะไรเนี่ย ฟูจุกิ ฟูจุกิ กูตายกูตาย โอ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย นี่ไงอีดอกทอง มึงมาทำไมอีดอกอีดอกนี่ไง อดอัวละมึงจะเกินไปละ มึงจะเกินไปแล้ว ปืนใหญ่โอเมก้า369ฟาดหัวกับปานเอ้ยอ่ะ อุ้ยกูตายกูตายเนี่ยเลยเอาไปเอามาเนี่ย ป้าเอ้ยหลบหลบ หลบในบ้านก่อน บ้านคือสิ่งสำคัญ บ้านคือสิ่งสำคัญ นี่ไงทำอะไรนะสมิจังอะ ปืนใหญ่โอเมก้า369 Extreme เอ้ยอ่ะ ขออภัยครับวัยรุ่น พอดีมีคนมา มีคนมาก็ต้อง stop มันเป็นธรรมเนียม ธรรมเนียมหมัดปืนกลเนี่ยถ้าไม่ตาย ปลดปล่อยเต็มพิกัด Dynamic Excel โอ้ย สวย บาเลต บาเลตอะไรวะ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ หิมะหิมะ มิยุกิมิยุกิ อุ้ยเดี๋ยว ทำยังไงอ่ะทำยังไงอ่ะ อีกเอ้ย อย่ายอมแพ้ <coughs> ซิตี้ คูรูรุ พลังงานเหีย โง่โง่ไอสัตว์โง่ โง่ก็ตายซะมึง มาดิมาดิ Excel นี่ไงยิงเลย อุ้ยเหี้ยกูตายกูตาย โอ้ย หิมะช่วย ไอ้ด่านนี้ ไอ้ด่านนี้มันอันตรายกว่าเวิร์กฟูแล้ว ตอนแรกก็ชอบอยู่ เป็นหวัดแล้วมั้งกูไปมาเนี่ย <coughs> อะไรวะ ขออภัยครับท่านสมาชิก ชมรมคนชอบหมี ด่านที่ 4 ขอรับครับผม ขอรับครับผม กดข้ามดิโถ โจทย์แผนการอีกขั้นเคย เฮ้ย อะไรกัน นี่ข้าสู้กับตัวข้าแล้วนี่ นี่ข้าสู้กับตัวข้าเลยสู้กับตัวเอง มาครับ <coughs> การต่อสู้กับตัวเอง ก่อนอื่น เอาเฮีย ปลดปล่อยเต็มพิกัด ไดนามิก นี่ไง level up นี่ไง Excel ย่า เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย นี่ไง สวย เอาหรือเปล่า โอ้ยเฮียชิบหายแล้ว นี่สวัสดสวัสดสวัสดเฮ้ยกระบองกระบองกระบอง สวย เอา level up <coughs> สวย อะไรกันมันอ่อนนี่ไหว ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าอะไรเงี้ย มีคนมาไอ้เหี้ย fuck ขออภัยครับ วัยรุ่นเนี่ย มาตรงนี้แทน ตรงนั้นแม่งเสียงดังอะ ด่านที่ 5อย่าบอกนะว่า ทำลายไอ้หุ่นอีกแล้ว ทำลายไอ้หุ่นอีกแล้วเหรอ ไอ้หุ่นกบบ้องอะ โอ้ ความจำกลับมา ความจริงเริ่มกลับมาแล้ว ความอันตราย ความยาก โอ้โห สัมผัสได้ถึงนรก นรก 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 เอาไปกิน ไอ้สัตว์ ปืนใหญ่โอเมก้าก็เลย เอาไปกิน สวย กัน ไอ้สัตว์ กันดิ สวย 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 ไอ้ทามะ ไอ้ทามะ ยิงเลย ปืนใหญ่โอเมก้า สวย สมน้ำหน้าไอ้กบบ้อง ทำอะไร ทำอะไร ไอ้เหี้ยมันบ้าเลือด มันบ้าเลือด ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ไอ้กบบ้องไอ้เหี้ย เอาไปกิน โอเมก้า369กันไว้ กันไว้ ตายไปหนึ่ง แตกหนึ่งครับพี่ โอเมก้า369ยิง โอเมก้า369กันไว้กันไว้ สวยป้องกันป้องกัน โอ้ยเฮีย เครื่องดูดฝุ่น เครื่องดูดฝุ่น <laughs> นี่ไงอุ้ยเฮียอะไรวะ กันกันดิกันกันดิสัตว์กันดิ โอเมก้า369กันไว้กันไว้ <laughs> สมน้ำหน้า กะลาหัวจอกอุ้ยไอ้เหี้ย พูดใส่ตัวเองใช่ไหมเนี่ย สวย กูชนะเป็นไงล่ะ อุ้ย แม่งทำลายโคตรยากอ่ะ มึงก็ทำลายยากเกินไปบางทีแม่ง <laughs> ว้าวนี่เราเล่นจบแล้วนะเนี่ย โอ้โห พลทหาร จบไอ้เหี้ยจบ <laughs> อุ้ยเหี้ยมันบังนิดนึงอะไม่เป็นไร มันบังเล็กน้อย คนสวยมาให้กำลังใจด้วย <laughs> คนสวยมาให้กำลังใจ สวย ต่อไปก็ท่านอะไรวะ ท่านมุยุกิหรือเปล่าวะ part หน้านะครับ part หน้าก็แล้วกัน ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ